อนุโมทนาคุณบัณฑิตศิริวารินทร์ผู้มีบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ท่านมหาเศรษฐีผู้มากด้วยบุญญา กลางกายาของท่านจึงดูพร่างพราย ท่านนั้นได้ทำทานเป็นประจำ อย่างสม่ำเสมอมามิขาดสาย บุญของท่านจึงมาอย่างมากมาย ไม่ขาดสายเหมือนทานในลำเนาไพร ให้ท่านนึกถึงบุญทุกๆบุญ ให้ดวงบุญยิ่งโตสว่างไสว ให้บุญใหม่เรียกบุญเก่ามาเร็วไว มารวมให้เป็นดวงใหญ่ใสกว่าเดิม ให้บุญช่วยกำจัดอุปสรรค จากมากนักเป็นเหลือน้อยและช่วยเสริม ที่ดีอยู่แล้วให้ดีมากกว่าเดิม มาช่วยเติมสมบัติไม่ขาดมือ จะรับจ้างรับราชการหรือค้าขาย ให้ทำง่ายสบายเหมือนใช้มือถือ จะทำทานรักศีลนั่งธรรมะหรือ สบายปรือถึงธรรมอย่างเร็วไว ให้ลูกหลานบริวารเชื่อฟังท่าน จะสร้างสรรค์งานบุญใดในที่ไหน ทำหน้าที่ผู้นำบุญกับผู้ใด ให้สำเร็จอย่างง่ายเพราะนึกถึงบุญ
นึกถึงบุญ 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 ทุกทุกบุญ ปิติสุขทุกครั้งที่นึกถึงบุญ